ไม่กี่โมงตอนเนี้ย
7 โมง
ไม่
ไม่
ไม่รู้
โอ้ยใครเป็นคนสั่งให้ทำหมูกระทะดูครับทำหมูกระทะตอนเช้านี่ใครสั่ง
เด่น
เด่นสั่ง เด่นจะกินหมูกระทะเนี่ยนะตอนเช้า
โอ้หมูกระทะ
<laughs> พี่ลินมันตกใจมากเลยหมูกระทะตอนเช้าใช่ไหม
ตกใจและดีใจ
เนี่ยยังใส่ชุดนอนอยู่เลยทุกคนน่ะ ดู จะกินหมูกระทะ ตอนเช้า <laughs> ว่าหรือเขาไม่กินตอนเย็นไม่ใช่หรอ
นี่เราเช้าไม่ไปไหนนะ
เดน เดนครับ โอ้ยเขาให้กินตอนเช้าตัวเองมากินตอนเย็นเอ้ยมากินเขาให้กินตอนเย็นเลยมากินตอนเช้าดูพี่ลินพี่ลินยังใส่เสื้อ นอนชุดนอนอยู่เลยอ่ะ กินหมูกระทะ ไม่ตื่นขึ้นมาเดนเดน เดนตื่นกี่โมงครับ
มาปิ้งได้เลยพี่เล็ก
เดนเดนตื่นกี่โมง
ร้อย
ฮะ
ร้อย
ไม่ตื่นตีไหน
ตื่นตี 2
ไม่เป็น
โอ้ยตื่นมากินหมูกระทะ
มานี่เดี๋ยวพี่ต้องแกะให้
ยืนตื่นตีหมูกระทะ
ตื่นตีหมูกระทะ